สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเพียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเพียวก็จะมารีวิวนะคะ กระเป๋าที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คือแบบกำลังพูดถึงแล้วก็กำลังแบบฮิตฮอตมากๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ ตามหน้าปกของคลิปเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นนี่นะคะ เป็นกระเป๋าของแบรนด์ CELINE นะคะ ก็ด้านในจะคืออะไรก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ด้านในนะคะก็คือจะเรียกว่าไงอ่ะ คือมันก็ไม่เชิง unbox หรอก เพราะว่าพี่โอใช้มันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือด้านในก็คือจะมีอันนี้อ่ะเป็นน้องกระเป๋าก่อนเลยนะคะอ่ะเอาออกมาก่อน เป็นกระเป๋าของเรานะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นซองของใบเสร็จมาให้นะคะ ก็เป็นซองแบบนี้ แล้วก็มีเป็นตัว tag card อ่ะเป็น tag card แบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็น tag กระเป๋าเฉยๆนะคะ แล้วก็มีเป็น ซองหรือเป็นถุงหรือไม่ใช่สิเป็นเหมือนกระดาษที่แบบเอาไว้แบบรองกระเป๋าเพื่อไม่ให้แบบเสียทรงนะคะ เขาก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ นางเอกของเราค่ะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็น CELINE กระเป๋า CELINE เนาะก็คือเขาจะมีถุงผ้ามาให้แบบนี้ ถุงผ้าเนี่ยก็คือลายแบบน่ารักมากเลยนะ เป็นลายเหมือนแบบไม้ๆนะคะ แบบ work มากเลย ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ด้านในค่ะก็นี่เลยเปิดออกมานะคะ คือเหมือนจะแบบ unbox แต่ไม่ใช่นะคะทุกคนเพราะว่าพี่โอใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะเป็นกระเป๋านะคะCELINE รุ่น Ava Bag ค่ะที่น้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะ แล้วก็แบบว่าพายแล้วก็ทุกคนคือแบบว่าซื้อตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ ซึ่งเพียวก็พลาดไม่ได้ค่ะที่จะแบบอยากจะได้มาครอบครองเนาะก็คือใบนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าส่วนตัวเองเนี่ยถูกใจมากเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกระเป๋าที่เป็นทรงแบบเป็นทรงพายแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็แบบเอ้ยเห็นแล้วแบบน่ารักแล้วคือสีเขาอะคือสวยมากนะคะ เป็นสีแบบน้ำตาลแล้วก็แบบคือมีลาย CELINE อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูภายนอกกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ภายนอกค่ะทรงจะแบบนี้ก็คือเป็นทรงแบบกลมๆวงรีคือจะไม่ได้แบบเป็นไซส์ใหญ่แบบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินแบบว่าไม่สามารถจุอะไรได้เลยนะคะ ก็คือยังสามารถแบบจุของได้อยู่นะ โอเค <coughs> นี่ค่ะด้านข้างนะคะ แล้วก็นี่ด้านหลัง นี่แล้วก็ด้านข้างคือแบบหมุน 360 องศาไปเลยจ้ะ นี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันให้เพิ่มเติมอ่ะด้านนอกตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสายที่สามารถปรับระดับได้ 3 ระดับนะคะ ก็อันนี้คือเพียวให้ช็อปอ่ะเขาคือใส่มาให้เลยคือเหมือนก็คือวัดที่ร้านแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไซส์ประมาณนี้คือเหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าคือแนะนำนะ ถ้าใครที่แบบเอามาทำที่บ้านนะอาจจะแบบใส่ยากนิดนึงเพราะว่ารูมันอาจจะแบบเล็กกว่าไอ้ตัวนี้ ก็คือเหมือนต้องทำให้หนังมันนิ่มก่อน ถึงจะแบบสามารถใส่ไอ้รูตรงนี้เข้าไปได้นะคะ ก็ให้ที่ร้านเขาแบบทำให้เลยจะดีกว่านะคะ ด้านนอกเพิ่มเติมนะคะ คือจะบอกว่าคืออันนี้เป็นอะไหล่สีทองแบบทองสวยอร่ามมากๆนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวโลโก้ CELINE อยู่ตรงซิปนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะบอกว่ารุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่แบบใช้โลโก้ได้แบบเปลืองมาก แต่ก็คือดีมากเพราะว่ามันแบบเป็นคุณค่าทางจิตใจของเราเนาะ นี่เลย นี่ ตรงนี้ก็มีแบบเป็นโลโก้ Celine นะคะแบบคือ2ฝั่งเลยนะแล้วก็ด้านนี้ก็มีนะคะแล้วก็ตรงนี้ด้วยเป็นสายรัดเห็นไหมสายรัดก็ยังมีแบบโลโก้แบบ Celine ด้วยอ่ะคือแบบมันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะคะที่แบบมีโลโก้อยู่แบบเต็มกระเป๋าไปหมดเลยอ่ะคือน่ารักมากนะคะก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันค่ะอันนี้เนี่ยเพียวใส่ของไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมีของอยู่ด้านในคือใช้ไป1วันถ้วนคือเพียวซื้อเมื่อวานนี้แล้วก็ใช้วันนี้แล้วก็มารีวิวเลยนะคะคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่รีวิวไม่ได้แล้วอะคือมันต้องรีวิวแล้วอะเพราะมันคือแบบ สมควรแก่การแบบลงทุนมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ โอเคเปิดเลยคือซิปอะซิปแบบรูดปืดรูดง่ายมากนะคะด้านในโอเคอันนี้คือเพียวมีของของเพียวอยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรที่อยู่ข้างในแล้วก็แบบจุได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างแรกของเพียวก็จะเป็นเป็นกระเป๋าตังของหลุยส์วิตตองนะคะเป็นกระเป๋าตังทรงจดหมายแบบนี้ก็คือไม่เล็กนะทุกคนคือหนานะแล้วก็แบบก็นิดนึงนะก็ใหญ่อยู่นะคะแล้วก็มีเป็นแป้งพับค่ะของ Laura Mercier นะคะก็หนาเหมือนกันนะก็คือยังใส่เข้าไปได้อีกนะคะแล้วก็มีเป็น ลิปสติกค่ะเป็นลิปสติกของ Bobbi Brown นะคะตัวนี้คือจะบอกว่าตัวนี้คือรู้สึกแบบ genius มากเพราะว่าพอเราซื้อมาปุ๊บอะเราก็เอ้ยคือปกติตัวเนี้ยคือเวลาเราใช้กระเป๋าแบบทั่วไปอะคือมันจะกลิ้งไปแบบข้างล่างตูดมั้งอะคือกลิ้งไปกลิ้งมาคือเกะกะมากแต่ว่าใบเนี้ย จะบอกว่าเขาสามารถที่จะลงไปอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ลงไปตรงนี้แล้วก็อะ ซ่อนไปค่ะซ่อนตรงนี้ไปเลยค่ะซ่อนเข้าไปอยู่ตรงเนี้ยคือดีมากนะคะจากที่แบบแต่ก่อนคือมันแบบ กลิ้งแบบทั่วกระเป๋าแต่ว่าตอนนี้คือนางสามารถแอบไว้ตรงนี้ได้เลยด้วยความที่แบบเป็นข้อดีของกระเป๋าที่เป็นทรงยาวเป็นทรงโค้งขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเราก็คือสามารถซ่อนลิปสติกที่มันแบบเป็นแท่งยาวได้อะทุกคนคือดีมากนะคะคือ happy มากนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้เป็น Bobbi Brown แหละแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นลิปสติกค่ะของ Chanel นะคะก็ใส่เข้าไปได้แล้วก็มีเป็นถุงค่ะสำหรับใส่แบบพวกหูฟังบ้างแหละแบบสายชาร์จแบตบ้างแหละนะคะก็ใส่เข้าไปได้ แล้วก็ตรงตัวที่เป็นแบบลิ้นแยกออกมาเพียวก็ใส่เป็นพวกการ์ด เป็นพวกการ์ดต่างๆมียาด้วยนะคะใส่เป็นการ์ดเข้าไปหมดแล้วค่ะนี่ก็คือด้านในของกระเป๋าคือหมดแล้วแต่คือสามารถจุของไปได้อีกนะนอกเหนือจากที่เบลแบบเอาออกมานะคะก็คือยังใส่ได้อีกถ้าเกิดว่าแบบเราจัดดีๆนะคะเพราะว่าดูจากตูดกระเป๋าเนี่ยคือกว้างพอสมควรคือสามารถจุของได้เยอะมากและที่สำคัญคือเขาไม่แบบไม่เสียทรงคืออย่างเมื่อกี้เพียวใส่ของลงไปแล้วใช่ไหมมันก็ยังเป็นทรงอยู่คือมันไม่ตุงไม่ห้อยไม่อะไรอย่างงี้เลยคือก็ยังแบบเป็นรูปทรงของน้อง Celine อยู่เลยนะคะด้านในก็คือเขาจะมีลิ้นแบบนี้มีลิ้นแยกฝั่งไหนอะฝั่งนี้มีลิ้นแยกนะคะแบบนี้ก็ใส่การ์ดใส่อะไรได้ไปเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีเป็นโลโก้ Celine อยู่ด้วยนะคะ ตรงสายแบบนี้สวยมาก แล้วคือแบบสภาพไม่ใช่สภาพสิ คือคุณภาพแบบกริบมาก คือ ตั้งแต่หัวจดเท้าคือนางแบบสวยมากจริงๆนะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบ เล็งๆไว้อยู่นะคะ ก็คือจะบอกว่าใบนี้เนี่ยเพียวซื้อมาในราคานะคะ 44,000 บาท คือจะบอกว่ารุ่นนี้เขาขึ้นราคามาแบบ 3 รอบแล้วนะ คือรอบแรกอยู่ที่ 39,500 บาท แล้วก็ขึ้นมาที่แบบ 40,500 บาท แล้วก็อันเนี้ยสุดท้ายที่เราได้มาก็คือ 44,000 บาทนะคะ แล้วก็ SA บอกว่า เฮ้ย มันจะมีปรับราคาขึ้นอีกนะ ในปีนี้อีกโค้งนึงก็คือเดี๋ยวจะปรับเพิ่มขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นเดือนไหน แต่ว่าคือมีปรับขึ้นแน่นอน คือใครที่กำลังเล็งไว้อยู่คือรีบไปซื้อเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นราคาอีกแล้วนะคะ ต้องซื้อเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่แบบว่าหลายๆคนคือเคลมมาก บล็อกเกอร์หลายๆคนเนี่ยคือเคลมมาก เพียวขอเป็นแบบอีกหนึ่งเสียงนะที่แบบจะมาบอกว่าคือกระเป๋าใบนี้สามารถที่จะแบบเข้าได้กับทุกลุคจริงๆ อย่างวันนี้ค่ะเพียวใส่เป็นชุดแบบลายดอกสีขาวดำใช่ไหมอาจจะแบบต้องเป็นกระเป๋าสีเทาเอ้ยสีดำสีขาวหรือเปล่าที่แบบจะเข้ากับชุดได้แต่ว่าไม่จ้ะน้องคนนี้ค่ะเขาก็ยังสามารถที่จะเข้ากับชุดของดิฉันได้ในวันนี้นะคะอ่ะก็ยังเข้าอยู่อ่ะลุกให้ดูเลยแบบนี้นะคะนี่เลยคือเขาก็ยังสามารถที่จะแบบ เข้ากับแบบชุดของเราได้นะคะคือแบบน่ารักมากเพราะว่าด้วยความที่ลายเขาอะเป็นลายที่แบบไม่ได้เป็นลายชัดมากสีเขาก็แบบเป็นสีที่แบบไม่ได้โดดจนมันแบบแป๋นแหลนไม่เข้ากับสักชุดแต่คือแบบอันเนี้ยคือเข้ากับทุกชุดจริงๆแล้วก็ใครที่แบบใส่ชุดแบบฉันแนวเท่ฉันแนวหวานฉันแนวแบบคูลๆอะไรเงี้ยก็ยังสามารถพายเขาได้นะแล้วก็อีกอย่างคือเป็นรุ่นที่แบบ timeless มากนะคะชอบมาก คือพายปุ๊บคือแบบ ถูกใจเอาเลยดีมากนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังแบบว่ามองหากระเป๋าแบบใบไซส์ประมาณนี้แล้วก็สามารถจุของได้นะที่สำคัญคือจุของได้ไม่ใช่ว่าแบบพายแฟชั่นเปล่าๆนะจ๊ะคือใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ ส่วนตัวเพียวเนี่ยเพียวเข้าใจเลยคนที่กำลังจะซื้ออะเพียวเพราะว่าเพียวเป็นคนหนึ่งที่แบบหาข้อมูลใน YouTube เยอะมากนะคะก่อนที่แบบจะไปซื้อแล้วก็เลยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังแบบเล็งกระเป๋าใบนี้อยู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วหรือเงี้ยก็ลองเอามาแบบคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเพียวได้เลยนะคะเดี๋ยวเพียวตอบลงไปในคอมเมนต์ให้เลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมวิดีโอของเพียวนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเพียวจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บาย